สวัสดีครับเพื่อนๆร้านค้า InkTec Thailand นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเติมหมึกลงเครื่องปรินเตอร์วันนี้เราใช้หมึก Epson นะครับสำหรับเติมเครื่องปรินเตอร์ Epson นะครับวันนี้เราใช้เครื่องปรินเตอร์เป็นเครื่อง L3110 เป็นเครื่อง ซีรีส์ยอดนิยมนะครับของ Epson นะครับส่วนขั้นตอนวิธีการเติมหมึก inktec ลงบนเครื่องยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการเติมหมึกลงเครื่องปรินเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก่อนอื่น นี่คือหมึกนะครับที่เราใช้เติมลงเครื่องปรินเตอร์เครื่องนี้จะเป็นหมึกสำหรับเติมเครื่องปรินเตอร์ Epson ของ inktec นะครับอันนี้เราเอามาเป็นเซต4สีเลยนะครับเป็นหมึกแบบไม่กันน้ำอันนี้เป็นไซส์เล็กสุด100มิลลิลิตรนะครับต่อมา อย่างที่2นะครับก็คือ syringe แบบนี้นะครับหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเราใช้เป็นสเปค5มิลลิลิตรนะครับสำหรับ syringe ลูกค้าจะใช้เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ อย่างที่3นะครับหัวเข็มสำหรับเติมนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการ ประกอบนะครับสำหรับหัวเข็มและ syringe นะครับง่ายมากเลยก็แค่ เสียบมันเข้าหากันจบแล้วนะครับแค่นี้เรียบร้อยนะครับง่ายนิดเดียวส่วนวิธีการในการเติมลงเครื่องปรินเตอร์นะครับเติมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพื่อนๆครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเติมกัน วิธีการเติมนะครับเราสังเกตตรงนี้นะครับเป็นฝาเปิดปิดอยู่นะครับผมด้านในก็จะเป็นแท้งหมึกเติมหมึกนะครับสำหรับ L Series นะครับของ Epson เนี่ยนะครับรหัสนะครับของรุ่นเนี่ยมันจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น L3110 นะครับผมเปิดออกมานะครับด้านในก็จะเป็นแท้งเติมหมึกนะครับ สังเกตด้วยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรหัสหมึก original ที่ใช้นะครับผมแล้วก็จะมีแถบสีบอกว่าช่องนี้นะครับช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ ต้องเติมเป็นสีอะไรบ้างนะครับผมช่องแรกนะครับมาดูนะครับเขียนตัว B กับตัว K นะครับเป็นสีดำนะครับ black นั่นเอง ช่องที่2นะครับช่องถัดมานะครับจะเขียนเป็นตัว Y นะครับผมหรือว่า Yellow นะครับสีเหลืองช่องนี้เติมสีเหลืองนะครับผม ช่องถัดมาอีกนะครับเห็นเป็นตัว M นะครับช่องสีแดงๆแบบนี้นะครับมาเจนต้านะครับต้องเติมสีแดงเท่านั้นนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับผมเห็นเป็นตัว C นะครับ Cyan นะครับสีฟ้าช่องนี้สำหรับเติมสีฟ้าเท่านั้นอย่าเติมผิดเติมสลับสีนะครับไม่อย่างนั้นแล้วนะครับอาจจะต้องส่งเครื่องไปล้างนะครับที่ศูนย์ service นะครับเนื่องจากเราเนี่ยไม่สามารถแก้ไขเองได้นะครับถ้าเติมผิดสีลงไปแล้วนะครับผม มาดูวิธีการเติมกันดีกว่านะครับผม เมื่อกี้นี้นะครับเราได้ทำการเตรียม syringe ตัวนี้ไว้แล้วนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะเติมนะครับในส่วนของสีแดงนะครับอันนี้เป็นขวดหมึกที่เราใช้เติม refill เครื่องปรินเตอร์ในออฟฟิศไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาเติมสีแดงกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ syringe นะครับมีการปิดฝาไว้อยู่นะครับเราก็เปิดฝาออกมานะครับผม วางไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะขวดหมึกนะครับก็เปิดฝาออกมานะครับจะเห็นด้านในนะฮะมีการซีลฟอยล์ไว้นะฮะ นี่เราก็สามารถที่จะใช้ syringe เนี่ยนะฮะ จิ้มลงไปนะครับแล้วก็ดูดหมึกออกมา อันนี้สาธิตให้นะครับเบื้องต้นนะครับนิดนึงพอนะฮะ ดูดหมึกออกมาแล้วนะฮะเราเติมสีอะไรฮะอันนี้เป็นสีแดงเนาะแล้วก็เปิดช่องนะฮะสีแดงนะฮะอันนี้เป็นสีแดงนะครับอย่าเติมผิดช่องนะครับ ด้านในก็จะมีรูอยู่นะครับผม2รูนะครับเติมรูไหนก็ได้นะครับเสียบลงไปแล้วก็ ฉีดหมึกลงไปแค่นี้เองนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สุดแสนจะง่ายได้นะครับผมนะใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืม ปิดฝาด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ syringe นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อาจจะไม่ชำนาญการเติมนะครับแนะนำนะครับหาทิชชู่นะครับมาติดมือไว้นะครับเผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุเลอะมือนะครับจะได้เช็ดได้นะครับผม วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับขั้นตอนการเติมหมึกลงเครื่องปรินเตอร์ Epson นะครับ ครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการและขั้นตอนการเติมหมึก inktec นะครับลงบนเครื่อง Epson L Series นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีวิธีการเติมการ refill หมึกลงเครื่องปรินเตอร์ Epson แบบนี้นะที่ง่ายกว่าทางแอดมินทำนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับเสนอแนะวิธีการนะครับเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ InkTec Thailand ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ